สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันในช่วงพาชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมอยู่ข้างผมนี่คือ ซีอาร์วี นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมนะครับผมสีดำด้วยนะครับผมตัวท็อปด้วยนะครับผมตัวนี้ crv สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ Wheel ขับ สี่ นั่นเองนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมสีดำรถโอเคเลยเพิ่งมาถึงหมาดๆเลยนะครับผมลูกค้าสีเสือภายนอกนี่ถึงจะเป็นสีดำแต่สีค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้พูดง่ายๆว่าไม่ต้องทำสีเลยนะครับผมนะครับผมล้อเรืออาจจะมีขาวๆบ้างนะผมอันนี้เรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรพูดกันตรงๆเลยรถเข้าใหม่จริงๆรีบมาถ่ายเลยนะครับผม แต่คันนี้บอดี้สวยนะคันนี้แต่อยู่ในรถเกรด A นะครับผมน็อตไม่ขยับเนาะเนี่ยอย่างนี้นะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับรถสวยเลยนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับผมเครื่องเครื่องก็ประเก็นเดิมซีลเดิมนะครับผมไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมมีเพียงคราบฝุ่นดินอะไรพวกนี้ปกติรถใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเรา car care สปาออกมาสวยใสแน่นอนนะครับผมนี่ อันนี้อย่างที่บอกมันอยู่ในช่วงรถขนเข้าใหม่นะครับผมตัวนี้ก็สีเรียบร้อยสีเรียบร้อยนะครับผมภายในก็ โอ้ภายในก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผมเบาะเบอะแผงประตูอะไรพวกนี้นะครับ มีเพียงคราบฝุ่นดินที่เท้าอะไรแค่นี้เองนะครับผมนี่ แต่เบาะนี่กิฟเลยนะครับผมผ้าหลังคงผ้าหลังคาคอนโซลเพดานช่องแอร์พวงมาลัยต่างๆนะครับผมแผงข้างประตูอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยเลยนะครับผมเหลือเพียงทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมไม่ช้ำไม่โทรมนะครับผมลูกค้าดูหน่อยไหมเบาะเบอะอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับผมเนียบเลยผ้าหลังคานะครับ รถสวยนะครับลูกค้ารถสวยเนาะ เออสีเรียบร้อยจริงๆนะครับผมเจ้าของเดิมนี่รู้สึกก็จะขายแล้วยังดูแลรักษาอยู่ในสภาพนี้ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อืม ก็อย่างที่บอกนะครับผมตัวท็อป สองจุดสี่ อี แอล เจ็ด ที่นั่งนะครับผมขับสี่เนาะ น็อตไม่มีขยับนะครับผมน็อตฝาทงฝาท้ายอาร์คร่องน้ำต่างๆนะครับผมเดิมหมดนะครับลูกค้า อ่าในการันตีเลยใครเอาคันนี้ไปใช้นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมรถสวยๆนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมคราบฝุ่นดินนี่ปกติเนาะอย่างที่บอกนะครับ อ่ะราคานี่ว้าวมากด้วยนะครับผมถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาไม่แพงแล้วนะครับผมราคานี้ที่เราตั้งนะครับผม เนี่ยนะครับผมดูสภาพสินะครับ สวยเลยเบาะเบอะนะครับ ย้ำกันอีกทีแล้วรถเดิมด้วยนะครับผมตัวนี้เราก็มี warranty ให้นะครับผมเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมยาวนานสูงสุดถึงสี่ปีกันเลยทีเดียวนะครับผมลูกค้าใครที่สนใจนะครับผมได้รถสวยไปใช้รถเกรด A นะครับผมไม่มีชนน็อตไม่ขยับนะครับผมแล้วก็มี warranty เครื่องยนต์เกียร์ยาวนานสูงสุดถึงสี่ปีนะครับผมที่โตโต้คาร์เราขายเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับลูกค้านะครับผมใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวชงล้างเสร็จแป๊บเดียวจอดหน้าร้านอยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้นะครับผมนะครับสีดำด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้วบอยโตโต้คาร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันได้ใหม่นะครับผมเราทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปพาชมรถเข้าใหม่จุดประสงค์นั่นคือต้องการให้ลูกค้าได้เห็นว่าโตโต้คาร์ของเราเนี่ยซื้อรถแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้านะครับผมช้ำไหมโซไหมนู่นนี่นั่นมี อย่างที่บอกนะครับของเราคือรถช้ำรถโทรมไม่ซื้อนะครับผมเครื่องต้องไม่เคยผ่าฝาต้องไม่เคยเปิดเกียร์ต้องไม่เคยซ่อมไม่เคยโอเวอร์ฮอนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมลูกค้าสบายใจได้เลย แล้วก็มีการรับประกันหลังการขายที่ดีด้วยนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมบอยโตคาร์หมดหน้าที่แล้วนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ